ข้อหกข้อมูลชุดหนึ่งมีสามตัว เฮ้ยมีสามตัวเว้ย แต่มีฐานนิยมคือสิบสองเอา แสดงว่าต้องมีเลขสิบสองเนี่ย กี่ตัว ถ้ามีข้อมูลอยู่สามตัวเนี่ยแล้วมีเลขสิบสองแค่ตัวเดียว สิบสองก็คงไม่เป็นฐานนิยม แต่ถ้าเกิดมันมีเลขสิบสองเนี่ยมันมีข้อมูลอยู่สามตัวนะ แล้วมันเป็นเลขสิบสองทั้งสามตัว มันก็จะกล่าวว่าไม่มีฐานนิยมเพราะว่ามันมีแต่สิบสองอย่างเดียวเลย น้องๆครับและการที่มันมีสิบสอง หมดเลยสิบสอง สิบสอง สิบสอง พอหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วเนี่ย มันจะต้องได้สิบสอง เฉลี่ยกันแล้วสามตัวมันสิบสองหมดเลยเฉลี่ยสามตัวแล้วก็ต้องได้สิบสองอยู่ดีนั่นแหละ แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าค่าเฉลี่ยมันเป็นสิบสามเอา เราจึงสามารถฟันธงได้ทันทีเลยว่า จะต้องมีเลขสิบสองจำนวนสองตัวเป็นสามตัวไม่ได้ เพราะถ้าเป็นสามตัวค่าเฉลี่ยคณิตมันจะเป็นสิบสองจะไม่ใช่สิบสาม และจะเป็นตัวเดียวไม่ได้เพราะถ้าจะเป็นตัวเดียวฐานนิยมจะไม่เป็นสิบสองโอ้แสดงว่า จากทั้งหมดสามตัวเนี่ย มีสิบสองตั้งสองตัว เฮ้ย ถ้าเราเรียงจากถ้าเราเรียงจากน้อยไปหามากเนี่ย ถ้าเรียงจากน้อยไปหามากเนี่ย มันมีโอกาสเป็นสิบสองคือสองตัวแรกนะแล้วตัวสุดท้ายคือเลขอะไรไม่รู้ หรืออาจจะเป็น ตัวแรกเนี่ยนะมันเป็นเลขที่น้อยกว่าสิบสองแล้วไอ้สองตัวหลังเป็นสิบสอง น้องคิดว่าแบบนี้แบบที่หนึ่งหรือแบบนี้แบบที่สองเป็นแบบที่น่าจะสมเหตุสมผลมากกว่ากัน ถ้าที่เรียงจากน้อยไปหามากแบบไหนน่าจะสมเหตุสมผล ถ้าน้องคนไหนตอบว่าแบบที่หนึ่งเป็นแบบที่น่าจะสมเหตุสมผลน้องถูกต้องครับแบบที่หนึ่งครับ แค่นี้พี่จะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นแบบที่หนึ่งเพราะโจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั้น มันได้สิบสาม ซึ่งสิบสามมัน มันมากกว่าเลขสองตัวนี้ซึ่งก็คือสิบสอง การที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั้นจะมากกว่าสิบสองนั้น แสดงว่าไอตัวที่เหลือเนี่ยจะต้องมากกว่าสิบสอง ถูกไหม เพราะถ้ามันน้อยกว่าสิบสองพอเฉลี่ยแล้วมันจะเป็นสิบสามได้ไหมไม่ได้ มันเอามาบวกกันแล้วหารสามมันก็ต้องน้อยเลยมันก็ต้องน้อยกว่าสิบสองเลย แสดงว่าจำนวนที่เหลือนั้นจะต้องมากกว่าสิบสอง แล้วก็ถามว่าไอ้จำนวนที่เหลือเนี่ยสามตัวนี้จะเป็นอะไรบ้าง น้องๆครับเราก็ใช้เรื่องสมการเหมือนเดิมเลย สมมุติให้จำนวนนี้เป็น x สมมุติให้จำนวนนี้เป็น x แล้วน้องก็ตั้งสมการครับ x bar เท่ากับ sigma x หารด้วย n x bar เท่ากับ sigma x หารด้วย n เอาพร้อมนะ x bar เท่ากับ sigma x นะครับ หารด้วย n น้องครับ x bar คือเท่าไหร่ครับ x bar คือเท่าไหร่ สิบสาม เท่ากับซิกมา x จำนวนแรกคืออะไรครับสิบสอง จำนวนที่สองคืออะไรครับสิบสอง จำนวนที่สามคืออะไรครับ x เอาสามตัวนี้มาบวกกัน แล้วหารด้วย n คือข้อมูลครับข้อมูลมีกี่ตัวครับสามตัว ทำความเข้าใจนะ สิบสามเท่ากับสิบสองบวกสิบสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวก x แล้วส่วนด้วยสาม พี่ย้ายสามไปคูณกับสิบสาม สิบสามคูณสามได้น้อง สามสิบเก้าเท่ากับยี่สิบสี่บวก x แล้วย้ายยี่สิบสี่ไปอีกด้านหนึ่งกลายเป็น x เท่าอะไรครับ สามสิบเก้าลบด้วยอะไรครับยี่สิบสี่ ทำความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ x นะครับก็จะเท่ากับ สิบห้า ทำความเข้าใจนะครับ x เท่ากับสิบห้า น้องๆครับตรงนี้เนี่ย x มันได้สิบห้า คำตอบข้อนี้จึงตอบว่า จงหาข้อมูลทั้งสามครับข้อมูลตัวแรกคือสิบสองตัวที่สองคือสิบสองและ ตัวที่สามคือสิบห้า นี่คือคำตอบ ของข้อที่หก เรียบร้อยครับ ต่อไปข้อเจ็ดนะครับ จากตารางข้างไม่ใช่ล้างนะครับล่างนี้นะครับแสดงเงินเดือนของนายวิทยาลักดีในรอบหกปี น้องๆครับจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานของเงินเดือนในรอบหกปี นะครับข้อเจ็ดนี้พี่ฝากเป็นการบ้านนะครับอีกหนึ่งข้อไปคิดก่อนนะครับเปิดหน้าต่อไปนะครับหน้ายี่สิบหก ลองทำข้อแปดตอนนี้เลยนะครับ ไม่ยากครับข้อแปดง่ายครับ น่าสนใจ ง่ายๆแต่น่าสนใจ ว่าใครจะทำถูกบ้าง ง่ายๆแต่น่าสนใจว่าใครจะทำถูกบ้างเอาลองดูนะครับ หน้าที่หกนะครับ นักเรียนชั้นม .สาม ห้องหนึ่ง สอบวิชาคณิตศาสตร์คะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนครับ หาค่าเฉลี่ยคณิตได้เท่ากับเจ็ดสิบคะแนน ถ้านำคะแนนของแต่ละคนที่สอบได้มารวมกัน จะได้ทั้งสิ้น สามพันสิบ คะแนนครับ อยากทราบว่านักเรียนห้องนี้มีกี่คนโอ้ ใช้สูตรหลักเลย ไม่มีอะไรเลยครับข้อนี้ ไม่มีอะไรจริงๆ x bar เท่ากับซิกมา x หารด้วย n ข้อนี้หา n ไง n คือจำนวนนักเรียนไงข้อนี้หา n ไง n คือจำนวนนักเรียนไงเอาน้องครับโดยโจทย์ข้อนี้บอก x bar มาค่าเฉลี่ยเลขคณิตข้อนี้เท่ากับเจ็ดสิบคะแนนครับ มีค่าเท่ากับซิกมา x คือการเอาคะแนนของนักเรียนทุกคนมารวมกัน โจทย์ข้อนี้บอกมาว่าคะแนนของนักเรียนทุกคนมารวมกันเนี้ยได้ สามพันสิบ คะแนน เอาไปหารด้วยจำนวนนักเรียนไม่รู้ เอาไปหารด้วยจำนวนนักเรียนไม่รู้น้องครับย้ายเจ็ดสิบ ย้าย n ไปคูณเจ็ดสิบนะครับ เท่ากับ สามพันสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น n ก็จะเท่ากับ สามพันสิบ ไปหารด้วยเจ็ดสิบ ตัดเลยนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สามสิบลบยี่สิบแปดเหลือสอง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดคำตอบข้อนี้คือเพราะฉะนั้นนะครับ ห้องนี้มีอยู่ สี่สิบสามคน ห้องนี้มีอยู่ สี่สิบสามคน น้องๆครับต่อไปนะครับจะเป็นแบบฝึกหัดที่ห้านะครับหัวข้อคือการหาค่ากลาง จากตารางแจกแจงความถี่นะครับ น้องๆครับเที่ยวนี้เนี่ยมันจะยากขึ้นตรงที่ว่า ในหัวข้อที่เราเรียนตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเขียนข้อมูลออกมาเป็นตัวตัวเลยเป็นตัวตัวเลยเป็นตัวตัวเลย แต่เที่ยวนี้เนี่ยมันจะเขียนข้อมูลออกมาเป็นตาราง หลักการก็เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นตาราง จำนวนข้อมูลมันก็จะเยอะขึ้นจากเดิมเด็กของเราตรงนี้อาจจะมีแปดคนหรือสิบคน แต่ว่าเดี๋ยว ข้อมูลของเราเนี่ยจำนวนคะแนนจำนวนเด็กทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีถึงร้อยคน หรืออาจจะเกินหนึ่งร้อยคน เราจะมีการทำอย่างไรถ้ามันเป็นตารางนะครับอ่าเตรียมตัวนะครับ